ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
เขา
เชิญพบกับคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
ขอบคุณหลาย ๆ จ้า
สวดสวดนะครับ
อุ๊ยเพิ่นรู้จักสวดสวดบ่ล่ะค่ะ
สวดสวดรู้จักไหมพี่
รู้จักสิเวลาที่เราไปวัดบ่อย ๆ พระก็จะสวด ๆ อยู่แต่
ไม่ใช่
ว้า
สวดสวดแปลว่าแบบ
ตบมือกระหึ่ม
อ๋อ
สวด
หน่อยกระ
เสียงแบบขอเสียงหน่อย
ขอโทษจ้าขอโทษจ้า
สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
ะ
บ
คุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
วู้ขอเสียงหน่อยจ้า เป็นไงล่ะ
เฮ้ย อันดับแรกเดี๋ยวให้พี่เจนทักทาย FC ที่อยู่ทางบ้านและห้องส่งวันนี้ด้วยฮะ
ค่ะ
ใช่ อันดับแรกให้พี่เจนหอบแป๊บหนึ่งดีกว่า
อ๋อเอาเก้าอี้ไหมฮะสักตัวหนึ่ง
<laughs>
สู้มากนะส้นสูงมาก
ใช่คุณแม่สู้มาก
สู้สู้สู้ วันนี้แบกท้อง 5 เดือนกว่ามาเยือนที่นี่ก็
ค่ะ
อืม
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ขอบคุณที่น้องบิ๊กให้โอกาสแหละเนาะคนเรามันก็ต้องมีโอกาสจากกันและกันมันถึงจะได้มาถึงจุดนี้ได้ก็ดีใจที่ได้มาเยือนอีสานดีใจที่ได้มาเห็น
ครับ
ผลงานของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ
ครับ
น่ารักมาก ๆ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนทั้งหน้าเวทีแล้วก็ใน live stream ด้วยจ้าขอบคุณค่ะ กลับบ้านเลยค่ะ
อย่าเพิ่ง
ว้าย
เจ้าสีเฝ้ากลับไปหยังเร็วแท้
<laughs> ลูกดิ้นลูกดิ้นจะกลับแล้ว
มาจากกรุงเทพจะมาร้องเพลงเดียวไม่ได้
อ่า
ซึ่งบอกแล้วว่านี่ไม่ได้รับงานมาเป็นปีเพลงก็ไม่ได้ร้องมาเป็นปีเพราะว่าอะไรฮะ
ใช่ เพราะว่านี่แหละ ผัวก็เอาก็เลยท้อง
เอาอะไร
เอากันนี่แหละไม่มีอะไรเลย
เอาใจ เอา
เอากันก็ท้อง
คือมีลูกไปแล้วคนแรก
มีลูก น้องยูจิน
อันนี้คือคนที่สอง
ใช
คนแรกอายุเท่าไหร่ละคะคนแรก
่ คนแรก2 ขวบ 10 เดือน
อ่
2
นะ
า
ขวบ10 เดือนคนที่สองเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
เฮ้ย
หญิงคู่
เชื่อแม้มันแรงว่ะ
อุ้ย
แมนเชื่อแมนมาแล้วไม่รู้ทำท่าไหนได้แต่ผู้หญิงเพราะว่ามันก็
เนี่ยจริงจริงๆแล้วคือไม่คิดว่าพี่เจนนี่จะมาเวทีของเราเพราะว่าหนึ่งเนี่ยกำลังตั้งครรภ์อยู่สองเราก็เป็นค่ายเพลงที่แบบค่อนข้างที่จะเล็กๆแค่แบบแถวๆนี้บรัวเพื่อนอุตส่าห์ให้เกียรติเข้ามาแล้วทีมงานนั่งเครื่องบินมา
ค่ะ
เจนนี่นั่งรถมานะจ๊ะ นั่งรถตู้มานะจ๊ะ
เพราะ เพราะอะไรถามก่อนเพราะอะไรคะ
กลัวเครื่องบินแม่ นานๆทีถึงจะยอมบินอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ให้คุณขึ้นเครื่องหรือเปล่า
เออ
บอมีดอกไผก็อยากให้ขึ้นนั่นแหละแต่คอยบ่มัก
เออแต่ทีมงานทุกคนช่างแต่งหน้าทำผมผู้ติดตามนั่งเครื่องมา
นะคะไม่อุ้ย เจนนี่ขับรถมาเองคนเดียวฮะ <laughs> ใช่
ไอ้
นั่งรถมาค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบอินกับบรรยากาศข้างทางด้วย
เออ
แล้วก็
เออ
มาอีสานมันก็ไม่ได้ไกลก็ดูนู่นดูนี่ก็ happy
เอาวันนี้คุณไม่ได้เอาลูกสาวมาด้วยเหรอฮะวันนี้
เอามานี่อยู่ในพุนนี่อยู่ใน
อ่
อ๋อ
พุน
า
อีโอคนล่าสุดก็ตกจะหมดว่าคนแรกเป็นไงบ้างลูกทรงลูกสาวเลี้ยงง่ายไหมฮะ
<laughs> คนแรกไม่ได้มา เลี้ยงง่ายค่ะน่ารักค่ะ แต่ว่าติดพ่อไปนิดนึง
เอาทำไมอ่ะคุณทำไมคุณแม่ลูกไม่ติดอะฮะ
ไม่รู้เหมือนกันลูกสาวติดพ่อนี้งงมาก
เออ
มันจะแบบว่าพอป๊าป๊าก็โอโอไงแม่ก็จะเป็นสายแบบดุนิดนึง
สายวีนสายวีน
ก็จะแบบชอบป๊าป๊า
ค่ะ
เนี่ย เอาคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยมันขึ้นหน้าจอไม่ใช่หรอกมันขึ้นตรงนั้นมา
ฮะ
ว่า
เลยเขาบอกว่าเนี่ยคุณรู้สึกยังไงบ้างแบบกับคุณเป็นคุณกินเด็ก เด็กจริงๆหรอเขาเรียกว่าคุณกินเด็กจริงๆหรือเปล่า
อ่า
มันจะรู้สึกอะไรนอกจากร้อยหน่องร้อย
เอ้ย
ร้อย เนี่ยสามีของคุณอายุน้อยกว่ากี่ปีฮะ
5 ปี
5 ปีเลยเหรอ
แมนมันเป็นตาแซบ
ที่เอาคือเบาเล่าคือเบาเล่าชัดกับข่อยบัน
รีวิวหน่อยค่ะเป็น เป็นตาแซบยังไงคะ
มันเป็นตาแซบแมน
เออถึงรสถึงชาติถึงอกถึงใจ
เนี่ยก็ท้องปีละ2 ครั้งเลยเนี่ยตั้งแต่มีผัวเด็กเนี่ย
โอ้ย
<laughs> ท้องมาหยุดนี่เมื่อกี้มีคอมเมนต์ขึ้นมาเหมือนกัน
ค่ะ
อะไรอีก
อะไรนะผู้ใหญ่บ้านชอบผู้ชายใช่ไหม
ว้าย
อะไร
คุณเบลข่าวนี่มาจากไหน
คุณเอ้า
นี่ฉันไม่เคยได้ยินข่าวนี้นะในเมืองไทย
ฉันเห็นเต็มไปหมดเขาบอกว่าพ่อบิ๊กจริงๆแล้วใครแบบเอาที่สบายใจอ่ะฉันไม่เชื่อกูหรอกไอ้นี่แดนเซอร์คุณขยับมาใกล้ๆหน่อยนี่
ยังไงคะ
เดี๋ยวอะไรนะฮะ
ขยับมาน้องๆขยับมาเดี๋ยวพี่ให้ค่าตัวเองมาย้ายวงมานี่มา
เออเลิศเลิศ
โอ้โห
มานี่มานี่มา
คุณเดินดีๆนะครับคุณกำลังท้องอยู่
เขาให้ค่าตัวคืนละเท่าไหร่ อ่ะ
350ค่ะ
พี่ให้คืน
ไม่กล้าพูดเลยเหรอกลัวอะไรอ่ะค่าตัวเท่าไหร่อ่ะลูก
เออ
พี่ให้คืนละ10,000มานี่พี่
ว้
มีมัน
มีแผนนะ
าว
นี่ตายแล้วกู
น้ำไปไหมซูน้ำไปไหม
นี่พี่อยากรู้ว่าเขาอะจะมีอาการแบบว่าชอบแบบแดน
คุยกัน
เซอร์หรือเปล่าไปเต้นแบบยั่วๆให้พี่ดูหน่อยได้ไหมไปยั่วให้เขาแบบว่าสติแตกสติหลุดออกมาให้พี่เห็นหน่อยได้ไหม
อุ้ย ไว้
นะพี่ๆนักดนตรีจ๋าเดี๋ยวหนูจ่ายค่าตัวให้เล่นเพลงเซ็กซี่หน่อยพี่อีก
เออ
อะไรนะ
เล่นเพลงเซ็ก
ไม่ได้ยินเลย
3 2 1ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานไปอย่า
ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ
ไม่อยากก็บาดเองกู
เก็บอาการค่ะอย่าเปิดเผยตัวจริงถ้าไม่จำเป็น
ไม่ต้องหลับตาไม่ต้องหลับตา เข้าไปใกล้ๆอีกลูกเข้าไปใกล้ๆอีก
สูบาดกลัวอย่างสุภาพกันบาดกลัวอย่าง
มันกลัวขวดตอนนี้
หนาคือเป็นบาดกลัว
ขอสามชาพี่ขอสามชาเด้งๆเด้าๆไปไปไป
สูสี
ว่าเออเออ
ไป
เออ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 
พอแล้วพี่
เดี๋ยว
ขอบใจมากน้อง
คุณเอาคนที่มันเคยกันมาแล้วมันก็ไม่ตื่นเต้นนะเอา
ว้า ย จริงเหรอ
คุณกว่าเขาจะเข้าค่ายมาได้เขาก็ต้องมีอะไรแลกมาแหละไม่ได้เข้าง่ายขนาดนี้หรอก
ว้าย
เอา
แน่
กว่าจะเป็นดาราได้มันก็ไม่ได้ ง่ายๆนะ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาอุ้ย
ใช่กว่าจะเป็นดาราก็ต้องเป็นดาอย่างอื่นมาก่อน
โอ้ยกูอยากจะเล่นมุกแล้วเกินแต่เล่นไม่ได้ช่วงนี้ดราม่าเยอะไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เนี่ยบอกเลยว่าคัดมาเองกับมือแดนเซอร์นี่คัดมาเองเลยจับมาทุกจุดรู้แล้วว่าหลับตาก็รู้ว่าอันนี้คือใครจับมือแค่นี้รู้เลยว่าเป็นใครจับหางจับกางเกงรู้หมดเลย
เออ
จริงปะอ่ะหลับตาคุณ
ใช่เพราะเราคัด
เออ
หลับตา
อุ้ยตายแล้ว
อ่ะคนนี้ใครจับเลย
เดี๋ยวนะ
จับอะไรก่อนให้จับอะไร
จับมือจับมือจับมือ
เออ
จับหำก็ได้เอาไป
ไว้
พี่ใครจะไปชอบจกหำปะเอาหำตรงไหนอะ
อย่าไปจกนะคะไม่ดี
คนนี้ใครคนนี้ใคร
ใครวะ
ใครเอ่ย
น้อง
อ่ะใบให้ใบให้ ใบให้
ค่ะ
ฮอนกฮูก
ฮอนค่ายไหนวะฮอนฮูก
ผู้ใดซื้อห้องนกฮูกค่ะ
เอาใบให้เล็กลงใบให้เล็กลง
อ่ะบะ
ค่ะ
ชื่อพยางค์เดียว
เออ
ฟุก
อุ้ย
ถูกต้องค่ะ
ว้าย
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะพี่ผมมาคัดมาเองกับมือผมตั้งใจเอาเอาของดีๆมาให้ MC ดูอ่ะ
โอ้เวลาเลือกแดนเซอร์เลือกยังไงจ๊ะ ขออีกรอบ
คนนี้ทายไม่ถูกอ่ะหลับตาค่ะคนนี้ทายไม่ถูกแน่นอน
อุ้ย เอ๊ะอย่าเบิง
อย่ามาชอมอย่ามาชอม
อย่าเบิงอย่าเบิง กูว่าต้องมีบ้างเลยสักคนนะของบิ๊กอะเอาดิ
คนนี้ใครคะ
เอามือมาสิ
จับเลยแม่
อย่าไปถืออย่าถือหำอย่าไปถืออย่างอื่น
ว้าย ไอ้
อันนี้มันแขนผู้ชายตัวใหญ่ๆ มีหนวด
ใครคะ
เล่นกีตาร์ เขาคือพี่โป่งหินเหล็กไฟ นี่เธอจะมาโกหกอะไรเขาแต่งหน้าให้ฉันทุกวัน มือนี้
รู้จริงๆ
ไม่มีอ่ะ
เนี่ยเอกลักษณ์เขามันจะจับไปมันจะมีความรู้สึกเหมือนเลย
เหมือนจับอะไรพี่
คากิ
เฮ้ย
หิวไหมคะ
อะไรอ่ะ
จะไปกินเลยด้านหลัง
เริ่มติดใจเริ่มติดใจฟินแลนด์
นี่แหละพี่ นะครับผมก็เราคัดมาแบบของดีๆ
ไม่มีผู้หญิงแดนเซอร์
คือแดนเซอร์ผู้หญิงเรายังไม่ได้เลือกพี่เพราะว่าเรากลัวมันเป็นปัญหาเรื่องแบบทางเพศอะไรอย่างนี้
เพราะว่าแค่ชายล้วนก็มีปัญหาทางเพศกันพอแล้ว
ใช่เรา ใช่เพราะ
ฮะ
ค่ะตอนนี้
แค่ใช้เราก็กินกันเองหนักแล้วถ้าผู้หญิงมาไม่อยากใช้สภาพบ้านระหว่างนักร้องกับแดนเซอร์
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ไม่อยากจะต้องเลี้ยงเด็กในค่ายอ่ะพี่
แล้วมึงมาระบายอะไรกับกูล่ะเนี่ยฮะ
เอาเหรอ คืออย่างนี้เนี่ยเขาถามว่าเมื่อไหร่จะพาเด็กหนุ่มๆไปบุกใต้บ้างมีโอกาสจะได้ไปหรือเปล่า
ต่อให้ผัวพี่เผลอก็ไม่ได้เจอหรอกน้องเอ้ย
เอา
ผัวพี่นี่บอกเลยสายตาไวยิ่งกว่าเหยี่ยวอยากพาไปอยากพาไป
ค่ะ
เออ
อยากจริงๆถ้าเกิดว่าวันนี้แบบว่าทุกคนแบบ feedback ดีพรุ่งนี้แบบ mass เยอะๆ engagement ดีก็อาจจะแบบ ฟินแลนด์กับเอ้ยโตเกียวกับได้หมดถ้าสดชื่นคงได้เจอกัน
ตกใจ
ที่ไหนฮะ
ค่ะก็น่าจะเป็นนครศรีธรรมรา
โอ
ช้ นะคะวันนี้ไม่รู้มีคนใต้ไหมมีแต่คนอีสานนะวะ
นครศรีธรรมราช คนใต้มีไหม
คนใต้ในไลฟ์ ใน live streaming เยอะเลย
เว้ยเยอะเยอะ
ในฮอมีคนใต้ไหมคะ
ค่ะโอ้
โอเคขอบคุณหลายๆจ้ะ
มีแต่ใต้นะพี่
มีแต่คนนครค่ะ
นครพนม
ค่ะ
เออ
ขอโทษ
จบละ มุกอันนี้มันของคนอีสานไม่ใช่เหรอฮะ
หูเบิร์ดจะมา
คุณรู้หมดทุกอย่างเลย
รู้หมดเลยนะว่าคนอีสานนะคะ
ใช่ใช่เคยมาวิ่งคอนเสิร์ตอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะคะวันนี้น่ารักมากได้มา
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ หยุดร้องเพลงไปแล้ววันนี้มาจับไมค์มีความรู้สึกเหนื่อยไหม
อุ้ย
อืม
ในร่างกายเราคือคนมันตั้งท้อง6 เดือนมาเบ่งเพลงร้องอะไรยิ่งกลัวแบบ
จริงๆเลยหนาวตอนนี้หนาว
อืม
<laughs> แอร์เย็นแล้วก็มัน feel แบบว่าเสียงมันก็ไม่ได้เต็มร้อยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสภาพร่างกายของเราที่เรามี
ครับ
baby อีกหนึ่งคนที่แบบหายใจอยู่ในท้องเราด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของเส้นเสียงที่มันไม่ได้ขยายเหมือนเมื่อก่อนเราเป็นนักร้องเราร้องเพลงทุก
อ่า
บ่อย
คืนมันก็จะแบบขยายแต่ว่าอันนี้คือจริงๆนี่ปีนี้นี่เป็นงานแรกที่พี่ร้องเพลงดีกว่า
ครับ โอ
ใช่
ๆเป็นเกียรติ้มากขอบคุณมากค่ะขอบคุณมา
ขอบคุณค่ะ
ก
ถือว่าได้รับเกียรติจากคุณเจนนี่มาเลยวันนี้บอกเลยว่า
ใช่
ก็ค่าตัวก็ไม่ได้เอาก็ต้องขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะ
<laughs>
ยังไงนะเอ้าไม่ใช่หรอโอเคขอโทษทีพี่ผมลืมสคริปต์
เอา
ก็นั่นแหละก็ดีใจมากวันนี้ที่พี่
<laughs>
ค่ะ
เจนนี่เดินทางมาไกลถึงจากนู่นเลยบ้านตัวเองแล้วก็มานี่แล้วก็ประทับใจแห้งครับพี่น้องบอเคียวเพิ่นสีมาเพราะว่าส่วนตัวแล้วเรารู้จักกันเนาะครับ
จ้ะ
รู้จักกันที่
ที่สถานีตำรวจ
เรามีโอกาสได้พบเจอกันที่
ใช่เพราะว่าตอนนั้นบิ๊กอะติดคดีลักขโมยส่วนพี่อะคดีฆ่าคนก็ไปเจอกันอะไรอะ
ไม่ใช่มันมีคดีนั่นแหละอย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละนะครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ผมก็ยังไงก็ได้มีโอกาสรู้จักกันแล้ว
แสดงว่าอันนี้ เหตุเกิดที่โรงพักเหรอคะโอ
ใช่
ใช่
้
ค่ะ
ย
พบเจอเธอที่
ลง
สอนอ
<laughs> เพลง
เพลงใหม่
กับผลงานเพลงใหม่
เพลงใหม่ค่ะ
ใช่ พี่เขาบอกว่าอะไรอ่ะคุณมันเนี่ยเขาบอกว่าฝากเพลงใหม่ด้วยรั่วแม่เล็กแซกคูบิกี้ปล่อยพรุ่งนี้5 โมงเย็น
โอ้ มันร้องยังไงจ๊ะไหนนิดนึงนิดนึง
ป้า ไม่รู้ว่าผมก็ฟังไม่รู้เรื่องอะไรรั่วแม่เล็กแซกอะไรอันล่องปุ้งลันอะไรเลนแก๊สอย่าง
ต้องรอติดตามพรุ่งนี้ 5 โมงเย็น
ใช่แต่เพลงนี้มันเป็นเพลงแบบว่าของคุณพ่อที่เขาเป็นดูแลตึกนี่แหละ
เออ
อ่า
เขาหัดทำเพลงใช่ไหมฮะคุณพ่อ
อืม
คุณพ่อเมื่อกี้สักครู่นี้
ฝากด้วยนะรั่วแม่เล็กแซกพรุ่งนี้ปล่อย5 โมงเย็นเนาะแม่เนาะ
ชื่อเพลงอะไรนะจ๊ะ
รั่วแม่เล็กแซก
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไปติดตามในเพลง
แปลว่า
รั่วแม่เล็กแซก ว้าย
อยากฟังยัง
อยากฟังยัง
อยาก
พรุ่งนี้5 โมงเย็น
โอเค
อันนี้อะไรคะ
อุ้ยอะไรคะอุ้ยของใครอะ
ของใคร ของใครนี้ ของพี่เจนนี่
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
มาเป็นปึงมาเป็นปึงนะฮะ
ตายแล้วตายแล้วอู้ เพิ่งเมื่อกี้เลยเหรอคะ
ใครอ่ะ อึ๊บพี่
พี่นีสนะคะให้มา50,000
โอ
โอ
นะคะ
้
้
แล้วก็ไม่ออกนามอีก30,000นะคะ
ทำไม50,000มันน้อย ศูนย์น้อยๆอ่ะพี่
ค่ะ
แล้วก็ไม่ออกนามอีก101
นะ
ขอบคุณนะคะน่ารักมากเลยไม่คิดว่าจะได้เพราะว่า
ขอบคุณครับ
FC ของโตเกียวเขาเยอะวันนี้เรามาในนามรับเชิญจริงๆไม่ได้อยากได้นะคะพร้อมเพย์092อ่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างค่ะเอา
รู้ละ ทำไมเขารวย
จ้า
ทำไมเขาขับรถคันละ
เขาเป็นมิตรเขาเป็นมิตร
20 30 ล้านบ้านหลังละร้อย
คุณอย่าพูดคำนี้ค่ะถ้าคุณห้ามว่าคนอื่นในกรณีนี้นะคะ
มิจฉาชีพ เพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่ารถใหม่คุณจอดอยู่ตรงนั้นค่ะ
ฉันก็เรียนรู้มาจากคุณแหละอะไรที่มันเป็นดีๆฉันก็เรียนรู้มาค่ายชื่อค่ายก็ก๊อปมาอยู่อะไร
เออ มันอะไรได้หมดถ้าสดชื่นมันเกี่ยวอะไรมันก๊อปยังไงวะ
เอาก็หัวค่ายไง
ค่ายเพลง
ค่ายเพลง
เออ
คุณจะตั้งค่ายมวยหรือยังไงล่ะฮะ
เอา <laughs>
มันก็ต้องค่ายเพลงเนาะ
เนี่ยนอกจากผลงานเพลงของตัวเองแล้วเพลงอื่นได้มาฝากไหมพี่
จ้ะ เยอะเลยวันนี้
คุณจะมาร้องเพลงเดียวมันก็ไม่ได้นะ
เยอะเลยค่ะวันนี้นะคะสำหรับคอนเสิร์ตโตเกียวได้หมดถ้าสดชื่นของเรา <laughs> มีผลงานเยอะนี่ที่คุยกันนานไม่ใช่อะไรนะคะให้หายเหนื่อย
เหนื่อย เอาเก้าอี้ไหมฮะ
<laughs> ไม่ค่ะไม่
ไม่
แต่หลังจากนี้มีแต่เพลงมันๆทั้งนั้นเลยนะคะ
เป็นไร
ถ้าร้องไปแล้วจะไม่เกิดเหตุการณ์อะไรใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ ไม่มีค่ะ
ต้องเรียกรถไหม
จะไม่มี น้องขอนแก่นออกมาใช่ไหมคะ
อะไร เอาไม่แน่นะคะอุ้ยเริ่มแล้ว
เออยังไง
วันนี้ฝากเยอะเลย
จ้ะ
นอกจากเพลง ของตัวเองที่เขียนไปแล้วเฮ้ยแต่ว่า400
ค่ะ
ล้านวิวอ่ะบอคิดบอฝันว่าเพิ่นสิมายืนข้างเฮาตรงนี้
เออ
เพราะตอนเพลงเพิ่นดังเฮาก็ยังเป็นวุ้นเส้นอยู่
อุ๊ย
ตอนเขาเป็นเส้นใหญ่แล้ว
ปนันบอกค่ะ
เขาเปียกเส้น
เส้นอะไรจ๊ะ
วุ้นเส้นไงตอนแรกเป็นวุ้นเส้นพอตอนนี้เราเป็นเส้นใหญ่แล้ว
เป็นเส้นใหญ่
ไปแปรน่ะ
ขอเบิ้งเนี่ย
ไม่โยมไม่ได้ไหมพี่เดี๋ยวผัวพี่มายิง
<laughs> มีผัวแล้วค่ะมีลูกแล้วพร้อม
ผัวเจ้าสิมายิงข่อยตายเด้ อ้าวกับผลงานเพลงบุษบา
ค่ะไปรับฟังรับชมกันได้เลยขอเสียงปรบมืออีกครั้งได้ไหมคะ
เดี๋ยวฝากก่อนนะคะมาค่ะเอาติ๊บมาค่ะ
เอา ทำงานดีนะคะ
<laughs>
มา เอาเพลงต่อไปนี้ใครลุกขึ้นเต้นขอให้รวย เมื่อกี้ขอบคุณมาลัยออนไลน์ด้วยนะคะเอ้ยมาลัยหน้าเวที ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแกได้ละไว้จะพอดี พอทุ่มมาตรงแต่งองค์เยืองรายชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี ลมหนาวก็พัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่เต้นรำ ชีวิตยายแหลมนั้นนะ ต้องพึ่งพาเสียงเพลงย้อนนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงามมาหลายปี ทุกคืนละต้องไปยืนละเลงอะไรรำทำเพลงด้วยจังหวะดีๆยักย้ายสายเอวก็มีสายที่ขวาที่จะขึ้นละกี่สตังค์ พี่น้องจ๋า ผู้ใดโสดลุกขึ้นมาหน่อยเร็ว แดนเซอร์เต้นเกินค่าตัวมาก บัดนี้ยายแหลมแก่เหลา ผมไม่เอาสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารักมีลูกคอยนางมาพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันเจ้าแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง อยากจะเด้าเหลือเกิน เกรงใจลูก เกรงใจผัวด้วย โอ้โห โอ้โห โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด สุดยอดสุดยอด มา บัดนี้ยายแหลมแก่เหลา ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารักมีลูกคอยนางมาพันเวียวใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจ๋วแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง โอ้ยหนุ่มอีสานนี่เขาเอวเด้าดีเนาะ เสียงปรบมือให้น้องๆแดนเซอร์หน่อยเร็วขอบคุณค่ะ คุณเห็นไหมเมื่อกี้
อะไรคะ
อะไรฮะ
ทุกคนเรียงหน้ากระดานใหม่เร็ว
เกิดอะไรขึ้นเหรอคุณเจน
ชอบ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโต มาดูกันไม่ได้ เดี๋ยว เจนนี่รู้ว่าทุกคนกำลังสังเกตเอวแต่อยากให้ทุกคนดูหน้าพวกเขาหน่อย ว่าอารมณ์ของเขาคือเหมือนขึ้นเตียงแล้ว
ไป
เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์
คุณ สัว
เอาละ
อย่าเดาดีหลายเราสิคิดฮอดผัวเราเด้
เว้ย
ผัวเราแหงอยู่กรุงเทพอยู่
คุณเห็นหน้าพวกเขาไหม
ก็นั่นน่ะสิผมก็กลัวคุณคิดถึงคุณยิวอะไรอย่างเงี้ย มันจะลำบากนะตีรถกลับคืนนี้ไม่ได้นะพี่นะมันดึกแล้ว
อยากดูหน้าคนหน้าคุณบ้างแบบที่เขาทำเมื่อกี้
โอ้ย
ยังไงคะ
เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาโอ้ย
เดี๋ยวอันนี้ผ่านไหมคะ
ฮะ
อันนี้ผ่าน
เมื่อกี้หน้าเขายังไม่ซีดพอ ขอเวอร์ชั่นที่เยอะกว่านี้นิดนึงเป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยัง
คุณไม่มีใครสั่งผมเด้าได้นะเนี่ย
เออ
คุณเจนนี่เป็นคนแรกผมเอาน้ำมาฝากคุณฮะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
คุณต้องจิบแล้วแหละเพราะว่ามัน3เพลงแล้ว
คุณอย่าบอกนะว่าน้ำนี้มันมีเวทมนต์อะ
มีแหละเนาะใครกินแล้วก็ ง
ขอโทษขอโทษ
ก็น้ำคุณนั่นแหละเอามาด้วย <laughs>
เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์
เฮ้อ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 
เดี๋ยว
น้ำยี่ห้ออย่างหนึ่งมันลองดีแท้
เป็น
โต
อาจารย์เริ่มเมากันหรือยังคะอาจารย์
อาจารย์บอกว่า ยังไงดีนะ
จ๋า
เพราะว่าจิบปุ๊บร้องปั๊บเลย
เหนื่อยกันหรือยังจ๊ะ เหนื่อยหรือยังเอ่ยด้านหน้าเวทีเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยหรือยังไม่คุณเหนื่อยหรือยัง
อ๋อ ลูกดินตุ๊บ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 เลยตอนนี้
FC เมียนว่า แม่เจนอย่าเด่นอย่าเด้าแรงนะคะเป็นห่วงน้องค่ะคอมเมนต์รัวๆๆๆๆฮึบแดนเซอร์เตรียมตัว
เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์
เออ เดาเองเดาเองเดาเอง
ไม่จิบแล้วเนาะ
ไม่จีบแล้ว
ถ้าจิบอีกก็แดนเซอร์ก็น่าจะเป็นลมแล้วแหละ
เออชอบคุณแบบ
เป็นไงบ้างครับคุณร้องเพลงอะไรเมื่อกี้นี้คุณร้องเพลงหมอลำหรืออะไรป่าป่าอะไรนะ
ป๋าเมียมาเลย
คุณร้องได้ยังไงอ่ะ
ชอบ
อ่า
ที่ คุณไม่ใช่ป่าผัวเนาะ
เกือบ แต่ชอบพี่ใหม่พัชรีนะ
อ๋อ
ป๋าโคยมาเลย
ไป เอาคุณรู้จักแล้วป่ะคำว่าป๋าคุยไปว่าอะไร
ใช่ก็คือแบบว่าป๋าไอ้นี้มาน่ะสากกระเบือน่ะ
อ่า
อยากเห็นป๋าคุยโตเกียวไหมล่ะ
อยากเห็น
เอา
ยังไงคะ
ป๋าโคยมาเลยป๋าโคยมาเลยโอ้
เออเฮ้อ
ย
คุณอย่า
นะโมพุทโธ
ลองนะโตเกียวเขามันไปเร็วนะพี่
ป๋าโคยมาเลยป๋าโคยมาเลย
ว้าย เฮ้ย เฮ้ย สูหัวเราสีน้ำมาตีห้องหอนขอนแก่น
ผ่านไหมคะแดนเซอร์ชายโตเกียวผ่านไหมคะ
พรุ่งนี้เซ็นสัญญาเข้าได้หมดถ้าสดชื่นได้เลย
ซื้อตัวเลย
อ่ะ มองงี้นะน้องๆไม่ต้องกลัวบอสเสียใจพวกพี่รู้จักกันมานาน
ค่ะ อ่า
ใครจะอยู่กับเจนนี่ถอยหลัง1 ก้าว
กูไปด้วยแล้วกัน
เอ้ยเดี๋ยว
กูไม่อยู่แล้ว
โอ้ยพายุเลยบอ
กูไม่อยู่แล้ว
เทคอะไรบัดนี้
กูไม่อยู่แล้วมีแต่คนด่ากูไหลกูอยู่แล้วไปอยู่ภาคใต้ดีกว่า
เอาเขาด่าทำไมใครด่า
โอ้ย
คนรักเป็นคนด่าแปลว่าคนรัก
ใครด่า
ค่ะ
ไม่เขาด่าเพราะเขาเกลียดเขาด่าทำไม
อ๋อเหรอ ฉันก็เดินตามรอยคุณไง
อะไรคนอะไรหลงของตัวเองแล้ว
ฉันก็เดินตามรอยคุณกว่าคุณจะได้ทุกดีทุกวันนี้คุณก็ผ่านการ
ผ่านการโดนด่ามาเยอะ
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะเดินตามรอยพี่พี่พาเดินเส้นไหนเราก็จะเดินตามนั้น
คุณเจนนี่มีเคล็ดลับไหมคะเราจะผ่านการ
มัน
คำด่าไปได้ยังไงคะ
อันดับแรกเลยนะคะ
ยังไงคะ
ตั้งสติ
อ่า
อันดับที่สองตั้ง status ด่ามันกลับแม่งเลยใครด่าวะ
เลิ ศ
อันนี้ไม่น่าจะใช่นะฮะ
ไม่มันก็ประสบการณ์
อ๋อ ค่ะ
คือมันเป็นกันทุกคนแหละที่แบบเราอาจจะเพิ่งมีชื่อเสียงแล้วพอใครมาดุมาด่าจริงๆตอนเราไม่ดังเราก็ไม่ชอบให้ใครมาด่าแต่พอเรายิ่งดังเราก็จะยิ่งไม่ชอบเพราะฉะนั้นแต่วันนี้
อ๋อ ครับ
สำหรับเจนนี่รู้สึกว่าการเงียบเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของทุกเรื่องไม่ว่าคุณจะผิดหรือจะถูกนะคือต่อให้คุณถูกคนที่เกลียดคุณเขาก็จะมองว่าคุณผิดเพราะเขาอคติกับคุณไปแล้วเพราะฉะนั้นนะคะนิ่งเงียบแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวเจนนี่ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วเพราะว่าสุดท้ายเนี้ยบนโลกเนี้ยไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าสุขภาพของเราแล้วก็ครอบครัวค่ะ
อืม ครับ อืม
ค่ะ และถามบอสว่าบอสจะเงียบไหมคะ
เนี่ย
เงียบอยู่แล้วเรามันก็เงียบอยู่แล้วแหละเราไม่ค่อยมีอะไรกับใครหรอกเพราะเรารัก
เออ ค่ะ
มีเรื่องอะไรหรอมีเรื่องอะไร
สันติ ไม่มีไม่มีไม่มีผม วันนี้อยากให้พี่เจนนี่แบบว่า แนะนำน้องๆหน่อยว่าวันนี้ค่ายโตเกียวมิวสิคเราในฐานะที่เราก็ยังเป็นค่ายน้องใหม่อยู่ในฐานะที่อยู่ในวงการมานี้มานานแล้วตั้งแต่ก่อตั้งค่ายดังมาสุดๆและตอนนี้
ค่ะ อืม
ตั้งแต่ค่ายเจ๊งอะยังไง
เอาเจ๊งอยู่เหรอฮะ
รอเล่นล้อเล่น
อ๋อ ก็คืออยากให้แนะนำน้องๆว่าเนี่ยการวางแผนชีวิตหรือคติประจำใจในการที่จะเป็นซุปตาในข้างหน้าหรือจะเป็น
มันทำไม
อยู่ในวงการบันเทิงอยู่ในวงการนักร้องต้องทำอย่างไร
นักร้องที่ดี เพราะคุณก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านแข็งผ่านอ่อนมาหมดแล้ว
ใช
อืม่
วันนี้เราทุกคนอาจจะได้ฟังวันนี้ทีมงานเราเกือบ40ชีวิตที่เป็นน้องๆอยู่หลังเวทีฮะ
อ่า
ก็อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าลืมผู้ที่ให้เราในวันแรกนะคะวันแรกที่ใครแบบให้โอกาสเราอย่างเงี้ยไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็อย่าลืมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พอเวลามันผ่านไปเนาะอย่างที่บอกว่าความดังไม่คงที่ความดีที่มันคงทนคืออย่างน้อยต่อให้วันหนึ่งคุณไม่ดังแต่คุณไม่ได้มีปัญหาหรือไม่ได้แบบทะเลาะกับใครอะไรเงี้ยเขาก็จะกลับมา
ค่ะ
support ลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะบอกว่าช่วงกอบโกยของชีวิตมันเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นการบริหารการใช้ตี้แดนเซอร์นักร้องเหมือนที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเรา
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าในยุคอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นแล้วทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็เก็บความรู้เก็บเงินให้ได้เยอะที่สุดนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกคนแบบมีสติในการใช้เงินแล้วก็ใช้ชีวิตค่ะ
ค่ะ อ่าสาธ
ถู
อันนี้ใช่ไหม
ุ
ก
ที่เขาเรียกว่าสวดอะสวด
<laughs>
สวด
อันนั้นมันสวดพี่
<laughs>
นะครับผมนอกจากเพลงต่างๆแล้วเมื่อกี้นี้ก็ยังมี
ค่ะ
ได้ยินข่าวมีเพลงมาจากใต้อะเนาะ
อีกสักหนึ่งเพลง
ถ้าไม่แรงใต้ไม่ร้องเพลงใต้มันก็ไม่ใช่คน
เอ้ย
พา
ใต้แล้วเนาะ
ไปเที่ยวใต้หน่อยค่ะพาไปเที่ยวใต้หน่อย
ได้เลยเดี๋ยวแรงตายได้ไหมก่อน
แรงได้นิดหน่อย
เคยได้เมียตายไหม
ไม่เคยได้ผู้เดียวเท่านั้น
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณน้องบิ๊กด้วย
ฝากผลงานสักนิดนึงค่ะคุณเจนนี่ค่ะก่อนจบ
จ๋า ตอนนี้ก็มีผลงานคลอดลูกอีก4 เดือนข้างหน้า
โอ้ย
ติดตามลูกน้อยได้
<laughs> ติดตามได้
มีชื่อหรือยังคะ
คนแรกชื่อยูจินคนนี้ชื่อยูอะไรดี
อืม
YouTube ไหมคะ
โอ้
<laughs> ชื่อนี้ไลฟ์ TikTok ไม่ได้เลย
<laughs>
<laughs> ยังไม่คิดเดี๋ยวนะถ้ามีเมื่อไหร่ก็จะบอกทุกคนนะคะ
อ่า
แล้วคุณก็มีสินค้าด้วยเนี่ยคุณมี
มี
อ่า
ส้มจงส้มเจนกินแล้วผิวขาวเหมือนคุณตอนนี้เลย